สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆนอกจากสวนบางหน้าเป็นเกรียงไกรสวนไผ่หวานน้องโดนคือเก่า ตั้งอยู่ตำบลกุดู อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นกรณีสืบเนื่องจากการตั้งด่านอยู่จังหวัดอุดรธานี เมื่อคืนนี้ช่องนาว26ได้มีการเสนอข่าวการเดินทางไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง กรณีตำรวจจังหวัดอุดรธานี ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หลังจากมีการเสนอข่าวไปแล้ว เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง เช้ามื้อนี้ก็เลย ผมก็เลยนำมาเผยแพร่ ให้สังคมให้กลุ่มเกรียงไกรและเพื่อนได้รับรู้รับทราบ เรื่องเล่าที่เกิดขึ้น ในการกรณี ที่เรื่องเล่าที่เกิดขึ้น ก็ปรากฏว่าหลังจากได้เผยแพร่ไปทาง Facebook ในกลุ่มเกรียงไกรไทยอ่อนและเพื่อนแล้ว ก็มีบุคคลอยู่คนหนึ่งอยากดัง อยากเกาะกระแสความดัง แต่ว่าในการเกาะกระแสความดังเป็นที่สังเกตว่า บุคคลคนนี้ ได้รับการมอบหมายในทางลับ ได้เข้ามา วิพากษ์วิจารณ์หรือเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่าเป็นตัวแทนขององค์กรหรือไม่บ่รู้ ซึ่งจากการตรวจสอบในโปรไฟล์ของบุคคลคนนี้ ทราบสื่อภายหลังว่า จ่าสิบตำรวจตรี มนตรีกลิ่นหอม จ่าสิบตำรวจตรีมนตรีกลิ่นหอม สังกัดสภ.หนองไม้งามอำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ถ้าเบิ่งตามโปรไฟล์นี้แล้วคือตรงนี้ แล้วก็ถ้าเบิ้ง แล้วอีกนี่ถ้าเบิ้งหลังจากเขาไปซ่องเบิ้งนี่บุคคลคนนี้ ถ้าตามป้ายเสื้อนี่มนตรีกลิ่นหอม เอาเบิ้งคักๆเบิ้งให้ชัดๆ เบิ้งให้ชัดๆสังกัดสภ.หนองไม้งามอำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ผมบ่แน่ใจว่าท่านผู้การชัตวัฒน์แสงเพชร พลตำรวจตรีชัดวัฒน์แสงเพชรทราบเรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นนี้บ่ หรือพันตำรวจเอกจักรพงศ์ ท่านเป็นผู้ กำกับอยู่สภ.บ้านกรวด หรือท่านพันตำรวจโท อีกท่านหนึ่ง บ่แน่ใจว่าท่าน จำชื่อท่านบ่ได้เป็นพันตำรวจโทอยู่สภ.หนองไม้งาม ท่าน รู้เห็นเป็นใจหรือว่าท่านรับทราบเรื่องเล่า ของลูกน้องของท่านบ่ซื้อพันตำรวจโทจักรพงศ์ ท่านพันตำรวจจักรพงศ์เนี่ยสารวัตรจักรพงศ์ เป็น สารวัตรใหญ่อยู่สภ.หนองไม้งาม ผมรู้ตำรวจต่างๆที่ กล่าวมานี่ ท่านรู้เห็นในพฤติกรรมของลูกน้องท่านบ่ ที่ออกมากล่าวหาชาวบ้าน ออกมากล่าวหาผมว่าผมเป็นรองประธานคณะกรรมการหาเหว แล้วก็ผมก็ไปเบงอยู่ดานอยู่จังหวัด อุดรธานี ซึ่งตามข้อเท็จจริงแล้วถ้าเบิ่งอยู่ในคลิปอยู่ใน YouTube นะปัจจุบันนี้ก็ยังมีคลิปใน YouTube ผมบ่เคยไปเบงผมบ่เคยบอกว่าผมเป็นผู้ใดผมบอกว่าผมคือเกรียงไกรไทยอ่อน ผมแสดงตนเพียงเท่าว่าคือเกรียงไกรผมขอความเป็นธรรมกรณีตำรวจ บ่รับเงินค่าปรับผมแต่ว่าคนอื่นปรับไป กรณีตั้งด่านบ่มีนายตำรวจสัญญาบัตร กรณีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ โดยตำแหน่งแล้วผมคือรองประธานคณะกรรมการ ธรรมาภิบาลจังหวัดหนองบัวลำพู ประธานคือผู้ตรวจการผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ผมสังกัดปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สิ่งที่ท่านกล่าวอ้างขึ้นมาและก็สิ่งที่เว่าให้องค์กรของผมเสียหาย ผมสังกัดอยู่องค์กรปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี มี หม่อมหลวง ท่านหม่อมหลวง ดิษยกุล ผมจำนามสกุล ท่าน บังเอิญมันเป็นรายการถ่ายทอดสดจำว่าได้ เป็น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คือสิคิดออกนี่ละแต่ว่าคิดบอกแต่ว่าเป็นหม่อมหลวงเอาบ่เป็นหยัง เจ้านาย จำซื้อเจ้านายบ่ได้บ่เป็นหยังผมอยากเว่าให้ฟังว่าสิบตำรวจตรีมนตรีกลิ่นหอมนี่เอาองค์กร คำว่าเว้า คำว่าองค์กรนี่คือ ผมสังกัดอยู่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เว้าให้ว่าผมเนี่ยเป็นรองประธานหาเหว ฟังผมนะ ถ้าย้อนกลับเบิ่งคลิปต่างๆที่ผ่านมาผมบ่เคยกล่าวถึงองค์กร ให้เสียหายองค์กรตำรวจองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นองค์กรที่ดีที่มีเกียรติ แล้วก็ซอยเหลือชาวบ้านตรงนั้นบ่เคยไปก้าวล่วงให้เว้าให้องค์กรได้เสียหาย แต่ว่าสิ่งที่สิบตำรวจมนตรีกลิ่นหอมเบ้าเนี่ยก็คือว่าเป็นรองประธานคณะกรรมการหาเหว เพราะฉะนั้นฝากถึงพลตำรวจตรีชัดวัดแสงเพชรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านต้องสอดส่องท่านต้องตรวจสอบท่านต้องอบรมลูกน้องของท่าน คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดมีหน้าที่หยัง ถ้าเบื้องหน้าที่แล้วทุกจังหวัดตั้งตามพระราชบัญญัติว่าด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาล หน้าที่ตามข้อ 22 สอดส่องหน่วยงานของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีกรณีไหนแน่ละเลยบ่ปฏิบัติหน้าที่บ่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ มีการทุจริต อันนี้ตั้งหาก ในภาคของประชาชน ที่เขาเอาไปค้านอำนาจมีหน้าที่ตรวจสอบผู้ว่าบ่ได้ขึ้นตรงต่อผู้ว่าแต่ว่าขึ้นตรงต่อปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สิ่งที่ผมนำเสนอผ่านสื่อต่างๆไปผมอยากสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ข้าท่านต้องออกกฎหมายมาว่าถ้าถูกตำรวจกระทำแล้วห้ามไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านสิเฮ็ดหยังท่านก็เฮ็ดไปเลย ไปออกกฎหมายใหม่มา แต่ว่า ระดับ ตำรวจแค่จาใส่คำว่าแค่จาสิบตำรวจนี่ กล้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วออกมาด่าชาวบ้านแบบนี้พฤติกรรมอยู่ในโพสต์ เบิ่งอีกครั้งหนึ่งพฤติกรรมอยู่ในโพสต์ของนายตำรวจคนนี้ สิมักชอบโพสต์ด่าชาวบ้านนี่ สิมักชอบโพสต์ด่าชาวบ้าน แล้วก็บอกต่างๆนานาเมื่อ5 ชั่วโมงที่ผ่านมากับโพสต์ด่าชาวบ้านอีก ผมไม่รู้ว่านายตำรวจท่านไหนรู้เห็นเป็นใจกับพฤติกรรมของตำรวจคนนี้แต่ว่าถ้าบ่รู้เห็นเป็นใจท่านต้องดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทั้งวินัยถ้าผิดทั้งวินัยว่าไปทั้งวินัยถ้าผิดทั้งอาญาว่าไปทั้งอาญา ผมว่ามีวินัย เพราะว่าเป็นชาวบ้าน เพราะฉะนั้นชาวบ้านมีสามารถตรวจสอบกันในทางกับการพฤติกรรมของพวกท่าน กรณีท่านปล่อยให้ลูกน้องของท่านออกมาด่าชาวบ้านอย่างสาดเสียเทเสียออกมากล่าวหาผมว่าเป็นรองประธานคณะกรรมการหาเหว ผมสินำเรื่องนี้ไปเล่าให้รัฐมนตรีประจำสำนัก รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้เพื่อนได้รู้ว่า องค์กรของ ในองค์กรของตำรวจมีบุคคลคนหนึ่ง มากล่าวหา ว่าผมเป็นรองประธานหาเหว ลูกผู้ใส่ขาได้ยามบ่ได้มันศูนย์มันก็เว้าผิดเว้าถูกแน่ ความเกลียดความศูนย์เนี่ย มันบ่มีค่าดอก แต่ว่าขอให้ได้เว้าให้ฟังให้เครือข่ายผมได้ฟังให้ได้เข้าใจ ว่าสิ่งที่ผมเฮ็ดออกไปเนี่ยผมบอกว่าผมเป็นฟันเฟื่องหนึ่ง ในกรณีที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรบังคับกดขี่ข่มเหง ถูกแน่ผิดแน่ เหตุพวกผมมาตลอดเลย ถึงเวลาแล้วที่พวกผมลุกขึ้นสู้ ถ้าผิดว่าไปเลยแต่ว่าถ้ามันบ่ผิด พวกผมก็ต้องขอความเป็นธรรมบ้าง บ่แม่นว่าเอาอำนาจใส่ได้แต่ผู้เดียว พวกผมไม่มีอำนาจหยังเพียงแต่อำนาจของผมคือในการตรวจสอบสอดส่องเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่มีพฤติกรรมจังเช่นสิบตำรวจตรีมนตรีกลิ่นหอมนี่ไง ผมเชื่อเหลือเกินว่า ในจำนวน100 คน มีบ่ถึง มีอาจจะมีบ่พอคนหนึ่งขององค์กรตำรวจที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ ส่วนไง เพิ่นดูแลทุกสุขของประชาชนอยู่แล้วองค์กรตำรวจขสันอยู่บ่ได้ถึงมือนี้ พี่น้องครับ เรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าย้อนเบิ่งคลิปต่างๆนี่ผมบ่เคยได้เว้าบ่ได้เคยอวดอ้างตนเองว่าเป็นผู้ใดมาผู้ใด แต่ว่าสิ่งที่เสียใจที่สุดเลย ที่ผมบอกว่านี่แหละสังคมเลวเพราะคนดีเขาท้อแท้ ออกมากล่าวหาออกมาว่า ซึ่งข้อเท็จจริงกับปรากฏอยู่ในสื่อต่างๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่สามารถไปย้อนกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ที่ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ผมขอคนละหนึ่งความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีนี้ อยากทราบว่าพ่อแม่พี่น้องผมคิดจังไดขอเนี่ยไอ้ตำรวจดีๆเฮายกไว้เฮาเทิดทูนเฮาชูยกย่องเชิดชูบูชาพร้อมตำรวจดีๆยกตัวอย่างเช่นพลตำรวจตรีสุทิพย์ผลิตกุศลทัศน์ เป็นพระในใจผมเลยท่านผู้การสุทิพย์เนี่ย ผมก็อยากเห็นท่านผู้การชัดวัด แสงเพชรท่านผู้การบุรีรัมย์ เป็นพระในใจผมคือกัน ในเมื่อลูกน้องท่านบ่ดีท่านต้องเคลียร์บ้านของท่านนะ แน่นอนเรื่องเนี่ย ผมว่าท่านในตายขามผมว่าได้ดอก เพราะฉะนั้นเรื่องเล่าต่างๆที่เกิดขึ้นผมก็ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง เฮาต้องเฮ็ดข้อเท็จจริงให้ปรากฏแก่สังคม สังคมกำลังจ้องมองเฮาอยู่ เชื่อเหลือเกินว่าไอ้ที่มันกล้าแหลมเข้ามาเนี่ยปลอมฮอดซื้อเจ้าของเข้ามาเนี่ยสุดท้าย เครือข่ายของผมนี่รู้หมดนั่นแหละตอนนี้ เอาเบื้องหน้าอีกทีนึงนะเบื้องหน้าอีกทีนึง จะได้จำไว้ ชื่อว่าสิบตำรวจตรีมนตรีกลิ่น บ่เป็นหยังมันหล่น บ่ได้ใส่อารมณ์ แต่ว่าใส่ความรู้สึกในการเว้าอยากถ่ายทอดความรู้สึกว่า ผมฝากพันตำรวจโทษจักรพงษ์ ท่าสุวรรณ ผู้กำกับการสภ.หนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ผมฝากท่านนะ นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่ฝากอีกท่านหนึ่ง ผู้กำกับ อำเภอบ้านกรวด ซึ่งท่านเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงคือพันตำรวจเอกศักดิ์ชัย รัตน นางกูล นามสกุลอาศิกาว ผิดพลาดนิดหน่อยแต่ว่าเอาละเป็นชื่อว่าพันตำรวจเอกศักดิ์ชัยแล้วกัน ท่านเป็นตำรวจน้ำดี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ต้องดูแล เอาให้มันตรงไปตรงมา สอบผมนำสอบเขานำ ซึ่งเฟซอยู่ในเฟซที่เขียนลงมาด่าผมนะ ชาวบ้านเห็นแล้วเดี๋ยวนี้ เอาเรื่องที่หนึ่งผ่านไป เรื่องที่สอง ต้องขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้อง ทั้งสภ.เมืองหนองบัวลำพูก็ดีสภ.เมืองอุดรก็ดี ที่แสดงเจตนาว่าอยากมาพูดคุยกับผม ผมบอกแล้วว่าผมว่าได้เป็นคนอาฆาตมาดไล่คนไทยอาภัยกัน แต่ว่าในลักษณะที่สิมาพบปะกัน มันต้องมีสถานที่ที่เป็นกลาง ที่ใดที่หนึ่ง ผมก็ฝากถึงมวลชนคนจังหวัดหนองบัวลำพูหรือจังหวัดที่ใกล้เคียงก็ดี ที่สนใจหรือว่าต้องการเข้าร่วมฟังการพบปะพูดคุยครั้งนี้ ผมยินดี เรียนเชิญทุกท่าน สิผ่านคนกลางก็ได้บ่ผ่านที่ผ่านมาผ่านคนกลาง บ่ต้องผ่านคนกลาง เบอร์โทรผมมี โทรหาผมได้ตลอดเวลาในวันเวลาราชการ เสาร์อาทิตย์ก็จะเช้าฮอดค่ำ คุยได้ ผมบอกว่าผีที่อยู่ในสวรรค์ อยู่ในที่มืดเฮาก็ยังจุดธูปบูชาเว้าคุยกันได้นี่ผมเป็นคนมีเบอร์โทรติดต่อได้ผมคุยกันได้เพื่อหยังครับ เพื่อซอยให้บ้านเมืองผมก็อยากเอามวลชนของผมกลับมาคุยว่าสิซอยแก้ปัญหายังไงปัญหายังที่ท่านได้แก้ผมก็อยากฝากปัญหาถ้าท่านมีความจริงใจที่สิแก้ปัญหา หนึ่งปัญหาลอตเตอรี่ ผมว่ารู้ในเมื่อมันเป็นกฎหมายท่านอย่าอ้างว่าท่านซื้อมาเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น ก็ในเมื่อมันเป็นนโยบายมันเป็นกฎหมายที่ท่านพลเอกประยุทธ์ประกาศออกมาแล้ว ว่ามันต้องเป็นไปตามนี้เพราะฉะนั้นท่านต้องดูแลตรงนี้ เอาเรื่องบอลท่านจัดการให้ไปแล้วเมื่อวานนี้ ไอ้เรื่องหวยกับเจ้ามือเขาฝากมาผมเข้าข้างทั้งสองฝ่ายนั่นแหละไอ้เก็บข้ามเขตนั่นให้ระวังให้ดี เรื่องยาเสพติด ฝากท่านผู้การจังหวัดหนองบัวลำพู ตรวจเยี่ยวทุกโรงพักเลย เอาเข้าแต่ละคนแต่ละคน ผู้ใดเกี่ยวของเอาคัดออกไป สุดท้ายเลยที่สิฝากอยู่ในจังหวัดหนองบัวลำพูเด้อ เป็นเรื่องเล่าของตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนี่แหละ บางคนเพิ่นกะ เอาฝากกันไว้ฝากกันไว้ก็คือว่าการกรณีขี่รถบังคับเด็กน้อยนักเรียนนี่เด็กน้อยนักเรียนไปโรงเรียน ร่ำรวยขนาดไหนพ่อแม่บ่ให้เงินเกิน300 บาทหรอกบางที่อาจจะใส่หมวกกันน็อกบ่ใส่หมวกกันน็อกเอา รัฐศาสตร์มาใส่ เตือนก่อน3 เทื่อ ออกไปเตือนให้เลย เตือน3 เทื่อบ่ฟังค่อยปรับ ว่าไม่ว่าเอารถขี่ไปแล้วบังคับเอาเขาลงพักเราไปปรับมีเงินอยู่300 บาท มีเงินอยู่100 บาทมีเงินอยู่50 บาทปรับไปแล้วมื้อนั้นบ่ได้กินข้าวเลย ฝากจักนิดนึง สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่ว่าบางที่บางสิ่งบางอย่าง พ่อแม่ก็ เช่าให้เช่าหน้าโดยกำเนิดแล้วจังหวัดหนองบัวลำพูนี่มีอาชีพประกอบอาชีพเกษตรกรรมบ่แม่นมีร่ำรวยมาแต่ไส สุดท้ายเลยเรื่องที่สีฝากในจังหวัดหนองบัวลำภู เรื่องของเด็กแว้น อยู่สี่แยกปตท.นั่นไปเบิ้ง อยู่การเคหะนั่นไปเบิ้งช่วงเวลาดึกๆจังหน่อย 4-5 ทุ่มไปเบิ้งตรงนั้นดีกว่า ในการกวดขันในเวลาปกติเวลาที่เด็กน้อยไปมาลงหลอกโรงเรียน ให้เขาก็มีที่ไปที่มาเนี่ย ผมฝากไว้ผมบ่ได้ว่าผู้ใดนี่แหละเรื่องต่างๆเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมบอกแล้วว่าคนไทยอภัยกันผมก็ต้องการซอยบ้านซอยเมืองคือกันผมบ่ได้อาฆาตมาดร้ายผมยินดีที่จะพูดคุย แต่ว่าจังหวัดอุดรพักไว้บ่ต้องมาหาผม ผมบ่พูดผมบ่คุย เอาจังหวัดหนองบัวลำภูนี่แหละมาพูดมาคุยกัน เนื่องจากว่าจังหวัดอุดรได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นแล้ว ผิดถือว่าไป พอสมควรแล้ว การเหตุการณ์เหตุงาน มันเลยไว้ไกลตายมาแล้ว คนดีแปรบ้าหน้าดีแปรโพ ขอได้แล้วความขอบคุณจากผมครับนายเกรียงไกรไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ